พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ หลังยันนะ รุ่นปลดหนี้นะครับ กระแส ของเนื้อ จะออกไปอมเหลืองนะครับ อมเหลืองก็คือแก่ไปทาง มวลสาร คือ <coughs> เกสรดอกไม้ที่บูชาพระนะครับ หลวงปู่โต๊ะนำมาบดให้ละเอียดและนำมาผสมใส่ ในพระในการสร้างในวาระนะครับปีสร้างปี 2521 นะครับ ปลุกเสกจนถึงปี 2523 นะครับ พอๆกันกับจัมโบ้2นะครับ เรามาดูกันนะครับ รุ่นนี้รุ่นปลดหนี้นะครับท่านใดได้เอาไปบูชา แล้วเกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ราคาสนนราคาก็ราคาไม่เบาหลักแสนนะครับหลายแสนนะครับ นี่ครับ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ นะออกทางขวาประดู่ชิมพีณในณล้อมหรือณขมวดณขมวดครับผม นะ เป็นยันประจำตัวของท่านองค์โอ้โหสีเหมือนเนื้อฟักทองหายากมากเลยครับเนื่องจากว่า <coughs> มวลสารที่ท่านบดใส่นะครับ นะ มวลสารที่ใส่ เป็นเกสรดอกไม้นะครับ ใส่ผงน้ำมัน อิทธิเจตินิสิงเหมหาราชอัดเข้าไป นะ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับ ก่อนที่ผมจะไปสนามพระผมจะเอาพระองค์นี้ ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นพระที่ เลี่ยมกรอบโบราณมาผม แกะแล้วนะครับมีตะกรุด2ดอกนะครับตะกรุดเงินนะครับซ้ายขวานะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าผมส่องให้ดูซูมให้ดูครับซ้ายขวามีกล้องซูมถึงจะเห็นนะครับ เป็นตะกรุดเงิน2ดอกครับซ้ายขวา นะครับ บูชากันก็ ไม่หลุด500,000แล้วครับ รุ่นปลดหนี้นะครับปลดหนี้หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี หายากครับ รอยตัดเห็นไหม ใช้เครื่องจักรในการปั๊มแน่นครับของปลอมทำไม่ได้ครับแบบนี้ เดี๋ยวผมไลฟ์สดอีกครับเนื้อเหมือนฟักทอง สวยมากหายาก นะเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะ นี่นะครับ องค์นี้แท้นะครับการันตีแท้ นะครับ ของใครแท้ของเรื่องของเขาของผมนี่ แท้เพราะอะไรรู้ป่ะ มีครบครับมีตะกรุดเงินซ้ายขวา วางมือนับนิ้วมือได้ นะครับการตัดขอบ เส้นเสี้ยน นะยัน ต้องเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับคำว่าหลวงปู้โต้ะทำจากมือนะครับ แกะบล็อกมือนะครับ ยันนะ นะครับ ยันนะ แล้วคำว่าหลวงปู้โต้ะวัดประดู่ชิมพีแกะมือครับ ถ้าของใครไม่เหมือนแบบที่ผมมีเนี่ยเป็นเก๊หมดเลยครับ นะ แบบนี้แท้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ